วิธีเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ ให้เราไปที่ ทำการสไลด์หน้าจอตรงนี้ก่อนนะคะ จากบนลงล่าง แล้วก็ปิด Wi-Fi ค่ะ จากนั้นกด Home นะคะ แตะคำว่า Bluetooth มุมขวาล่างนะคะ จะเป็น Setting ตรงนี้จะเป็นชื่ออุปกรณ์ที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะคะ จากนั้นนะคะ บน iPhone ให้เข้าไปที่ Setting ค่ะ เลือกคำสั่ง Bluetooth นะคะ Bluetooth ตรงนี้ให้เราเปิดไว้ แล้วก็ Wi-Fi ก็เช่นกันนะคะ ให้เราเปิดไว้ ในคำสั่ง Bluetooth ค่ะ เราจะไปทำการเชื่อมตัวอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้จะชื่อว่า DECAR ก็เชื่อมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำการจับคู่นะคะ กดอนุญาตให้หมดเลย แล้วก็รอทำการจับคู่สักครู่หนึ่งนะคะ โอเค ถ้าจับคู่เรียบร้อยนะคะ ตัวเครื่องก็จะขึ้นแบบเป็นมีการเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ มีคำว่า connect ขึ้นมา จากนั้นนะคะ ถ้าเราไปใช้งานแอปพลิเคชัน Apple CarPlay ให้ไปที่แอปรวมค่ะ แตะชื่อ Z-Link 5 ตัวนี้นะคะ ให้เรารอการเชื่อมต่อนะคะ บนตัวเครื่อง แล้วก็ iPhone ของเราจะมีให้กดเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ เราก็กด connect ได้เลย Apple CarPlay ก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ เป็นการเล่นแบบไร้สาย ตรงนี้ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ iPhone ตรงนี้เราปิดได้เลย นะคะ จะเป็นหน้าตาของตัว Apple CarPlay นะคะ ถ้าจะใช้ Google Map บน Apple CarPlay ตรงนี้เราสามารถ search ได้เลยนะคะ สถานที่ที่จะไป กด Start นะคะ หรือว่าฟังเพลงผ่าน Spotify นะคะ หรือจะเป็น YouTube Music ก็ได้ นะคะ ออกมานะคะอันนี้จะเป็นหน้ารวมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าของ Apple CarPlay แต่ถ้าเราต้องการออกจาก Apple CarPlay นะคะ บนโทรศัพท์ iPhone นะคะ ให้เข้ามาที่ Setting ก่อน แล้วก็เลือกคำสั่ง Bluetooth ค่ะ ชื่อ DECAR นะคะ จะมีตัว i ด้านหลังแบบนี้ ถ้าเราต้องการออกจาก Apple CarPlay ให้กดเครื่องหมายปิดนะคะ ตัวเครื่องก็จะตัด แต่ถ้าเมื่อไหร่เราจะใช้ให้เรากดเปิด CarPlay นะคะ ทำการเปิด CarPlay ที่คำสั่งด้านหลังตรงนี้นะคะ ตัวเครื่องก็จะ Connect ขึ้นมา ทำการเชื่อมต่อให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รอตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวระบบ Apple CarPlay ก็จะสามารถใช้งานแบบไร้สายได้เลย นี่นะคะ ก็จะกลับเข้ามาได้แล้ว